ว้ามาแล้วว้าอ๋อยิงมันแล้วเจ้าหมี
ไอ้ skibidi นี่แน่ skibidi มันมาแล้วไอ้นี่แน่ skibidi ยิงมัน
ดู มันอยู่ในซอก
ยิงมันนี่แน่นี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 ่
เรียบร้อย เจ้าหมีทำไมในเมืองที่นี่อ่ะมันมี skibidi เยอะจังเลยอ่ะอ๋อ
เอ้า
อ๋อ
ตัวอะไรมาอีกเนี่ยไปนี่แน่
ว้า ไม่ โหอย่างนี้กำจัดไม่หมดแน่เลยเราต้องหาที่หลบแล้วฮะ
แกก็นับดูดิแกก็นับดูในเมืองเนี่ยว่ามันมีกี่ห้อง
อะกี่ห้องอ่ะ
แกเนี่ยดูตึกเนี่ยนะแค่ตึกเนี่ยก็รอบเป็นร้อยห้องแล้วแล้วร้อยห้องเนี่ยก็มีห้องน้ำร้อยห้องก็ได้เปล่าเพราะฉะนั้น
อ่ะ
skibidi ก็มีร้อยตัวต่อตึกหนึ่ง
หาไม่นะอย่างนี้เรากำจัดไม่หมดแน่ๆเลยเจ้าหมี
มันก็กำจัดไม่หมดอยู่แล้วเข้าใจเปล่าเพราะฉะนั้นเราต้องนิวเคลียร์แล้วก็ใจเปล่า
อะใช้นิวเคลียร์เลยเหรอแล้วพวกเราก็ตายอะสิเออ
ใช่ใช่ ใช่ใช้นิวเคลียร์เลย
เออ ว่าแต่แล้วผู้คนทำยังไงเนี่ยเออ
เราช่วยตัวเองก่อนผู้คนค่อยทีหลังเข้าใจเปล่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาก็หาวิธีแก้เอาเองแหละ
เออ
นี่คือวิถีผู้นำ
นี่ เออ ฉันไปแล้ว
ไปแล้ว
เอารอด้วยสิ
ทางนี้ดิ
งารอด้วยส
นี่แกิ ทำไมตัวสูงจังอ่ะเป็นไททันวิปริตปะเนี่ยฮะสู้กับเอเลนเปล่าทำไมไม่ตอบ
เออ เออ นี่ ไททันคาเมรานี่นาเจ้าหวี
เนี่ยเจ้าต่อตอปิโดมันไม่ยอมคุยกับฉันเลยอ่ะ อันนี้บอกว่าเนี่ยสู้กับเอเลนเปล่าต่อยกับเอเลนเปล่าฮะเอาเปล่าเจอเปล่า
เออ นั่นมันคนละเรื่องแล้วเจ้าหวีนั่นมันเรื่อง Attack on Titan นี่มัน gmod นะ
อันนี้มันเรื่องอะไรอ่ะแต่นี่มันเรื่องของฉันนะ
เออ เดี๋ยว เออเออว่าแต่นี่นายเจ้า cameraman ไททันคือฉันปราบฝั่งโน้นเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เออ
แต่เป็นไททันวิปริตเนี่ยเนี่ยมีกล้องด้วยเนี่ยดู
เออเจ้าหวี
อะไร ทำไม
มันมีปรสิตอยู่ด้านหลัง
มันมีปรสิตอยู่ด้านหลังไป
บายบาย
ไป ไอ้เจ้าปรสิตไปอีพยาธินี่ออกไปเลยพยาธินี่เด็กพยาธินี่
ว้าวโอ้ ยิงแล้ว นี่นะยิง
นี่นี่นี่
ยิงปรสิตมัน
นี่เนี่ยยิง
ยิงเจ้าปรสิตมัน
ยิงนี่เนี่ย ยิงปรสิตยิงปรสิตนี่เนี่ยยิงให้โดนกล้องยิงให้โดนกล้องนี่เนี่ยเอาให้กล้องพังเลยนี่ไงอ้าวอ้าวโอ้ขี้โกงอ่ะปืนอ่ะปืนขี้โกงอ่ะโกงอ่ะมีปืนเลเซอร์ด้วยอะไรอ่ะโกงอ่ะโกงอ่ะดูดิไปทางไหนอ่ะมันสู้ไม่ได้อ่ะเนี่ยไปทางไหนเนี่ยฮะ
นี่นะ ยิง นี่นี่ ยิงให้โดนกล้อง ว้าวโอ้โห โอ้โห โอ้โห ดี ดีเจ้าหมี มาทางนี้แล้วดีมาทางนี้แล้ว โอ้ ได้ยิง
โอ้ดูมันกระโดดเลยมันกระโดดเลยโอ้โห
ฟืบ โอ้กระโดดลอยได้ด้วย
โอ้โหกระโดดลอยแบบบั๊กอะคิดว่าเป็นไซเบอร์พังหรือไงฮะบั๊กกระจายอะฮะ
มา ได้ ใช่ ดีมาทางนี้แล้วดีมาทางนี้แล้ว
นี่แน่ ไอ้
มันมาแล
เร็ววิ่ง
้ วมันวิ่งมาแล้วโอ้โหมันยิงอีกแล้ว
วิ่งจำจำ จำเร็วจำนี่แน่
โอ้โห
นี่แน่
นี่เราเราหลบได้ครับเราหลบได้ครับแบบโอ้ฟรีสไตล์นะครับนี่ครับ
นี่แน่นี่แน่ หลบเอาดิเอาดิเอาดิเป็นไงอะดิฟเขาเรียกดิฟนี่ไงดิฟโชว์นี่
นี่บีผิวครับบีผิวบีผิวบีผิวนี่บีผิวบีผิวโอ้โห
นี่แน่มาดิมาดิมาดิจู้เอ้ยมาดิหลบได้ไม่โดน
โอ้ยเตอร์ตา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 เออ
เฮ้ยนี่แหละยิงมันเลยยิงมันเร็วเร็ว
นี่เจ้าหมีหนีเข้าโกดังเร็ว
วิ่ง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางไหนทางไหนทางไหนเอ้าโอ้โห
มาเร็วมาเร็ว มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้เร็ว โอ้ย เอ๊ะ เฮ้ยเจอเพื่อนแล้วเย
เย้่เจอพักพวกแล้วเย่เย่เย
โอ้ย แย่เขายังชั่วนี่เจ้า cameraman เนี่ยเจ้าพวกแบบว่าเออ
่
cameraman ตัวไททันเนี่ยมันโดนแบบปรสิตอยู่อะ
อะไรเงียบทำไม ฮะ
นี่เจ้าหมีฉันว่านะเราไม่ได้เจอเพื่อนแล้วล่ะ ดูสิ
เราไม่เจอเพื่อนเราเจออะไรอะเจอศัตรูไงฮะเอ๊ยอย่ามีเรื่องกับทานไหมล่ะฮะ
ปรสิต ปรสิตด้านหลังเต็มหมดเลยนี่ไงโอ้โห
ปรสิตด้านหลังดูดู
นี่เจ้าหมีแงะออกได้ไหม
ได้ได้ได้ไม่ออกไม่ออก นี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้โห
โอ้ โอ้โอ้โอ้ไม่ นี่ไง นี่แกไปทำอะไรอะแงะออกอย่างนั้นมันจะแงะได้เหรอ
ก็แค่ตบหน้ามันเท่านั้นแหละนอนตายเลย
โอ้เจ้าหมีแกตื่นสิงา
ไม่ตื่นอ่ะตายอยู่มีตุยเข้าใจเปล่า
เออ อ้าว ตายแล้วพูดได้ยังไงเนี่ยฮะ
ก็มีตุยไงตุย
ปีตุย ตุยแล้วพูดได้ไงแกอย่ามาแกล้งนะแกแกล้งสลบนี่ดาแล้วให้ฉันโดนตื้บอยู่คนเดียวเนี่ยอ่ะ
ใช่ แก แก
ไม่ไม่พูด
มีตุยทั้งตัวไปบัวมาปิดให้ด้วย
คาเมราล้อมรอบขนาดนี้ใครก็ได้ช่วยด้วยไม
ไม่เอาใบบัวก็ได้เอาผ้าห่ม
่ ไม่ เว้ยเฮ้ยเจ้าหมี
อะไรหลับอยู่ตายอยู
นั่น นั่น่มัน
ตายอยู่
นั่นมัน TV MAN นี่ดา
ทำไม ที วี แมนทำไมโอ้
ว้าว
ทีวีแมนมีแสงอุลตราไวโอเลตด้วยโอ้ my god
ว้าว ทีวีแม น
โอ้ my god โอ้สั่งคอแสงเลยไหมล่ะฮะ อันนี้ตัวตัวอะไรมาอะฮะ
โอ้ เฮ้ยแล้วมีอีกตัวมาอะไรอ่ะ
แกล้งตายก่อนแกล้งตายก่อนโอ้
เฮ้ย เดี๋ยวมันทำให้แบบว่าทุกตัวมึนและอีกตัวยิงได้
ยิงตัวอื่นด้วยดิรออะไรล่ะยิงตัวอื่นสิโอ้โห
โอ้โอ้โอ้ นั่นแหละ
จบยังจบยัง
ปรสิตหลุดหมดแล้วเนี่ยจบแล้ว
จบแล้วเหรอจบแล้วก็ตื่นตื่นตื่นแบบนี้
อ่ะ
ตื่นแล้ว
มา
ตื่นแล้ว
อะไรเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าตื่นแล้วตื่นแล้ว
โอ้โอ้โอ้ระวัง
ยี่ยี่ยี่อะยิงให้หมดเลยกำจัดให้หมดเลยนี่ไงนี่ไง
ดี เป็นไงล่ะดีนั่นแหละ
นี่ยิงนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละนี่ไง
ดียิงเลย โอ้โหสุดยอดมาก
นี่ไง
เป็นยังไงล่ะ แกจะแกล้งตายทำไมเล่าเนี่ยทีวีแมนเนี่ยเขาอุตส่าห์มาช่วยนะเนี่ยดูสิ
อะไร ก็สู้ไม่ได้ก็ต้องแกล้งตายสิ นี่ เวลาแกเจอหมีต้องทำไง
แกล้งตาย
อี วิ่งหนีสิรออะไรล่ะไปแล้วแกล้งตายมันก็กินศพสิโต
<laughs> โอ้โห นี่เจ้า TV MAN ขอบใจมากนะที่มาช่วยอ่ะ
เวลาเจอหมีทำไงเท่า
อ
TV MAN อะไร
เดี๋ยวปล่อยลำแสงใส่
แกจะมาปล่อยลำแสงทำไมแกก็ขอลายเซ็นมันดินี่ถ้าใครอยากได้ลายเซ็นหมีก็บอกเลยนะอ่านี่คอมเมนต์กันมาเยอะๆคอมเมนต์กันมาเยอะๆเดี๋ยวหมีไปกดหัวใจให้เข้าใจเปล่าไอ้ที่กดหัวใจนี่หมีกดให้ตลอดเลยบอกไว้ก่อน
โอ้โห ใช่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  โอ้โอ้โอ้
บอกไว้ก่อนเลยบีกดให้ตลอดเลยรีบๆคอมเมนต์กันมาเยอะๆกดไลค์ให้ด้วยนะเข้าใจเปล่าไปแล้วไปแล้ว
เอาเหรอด้วยสิ
ไอ้เอา TV MAN ไปไหนแล้วเนี่ยฮะเจ้าต่อตอปิโดเห็นเปล่า
อะเอ้ามันเดินมาทางนี้นี่นาเจ้า TV MAN เนี่ย
เจ้าต่อนี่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 ไอติมไอไอศครีมไอติมไอติมอ่ะอ่ะนี่ไอ
อะ มันไม่ใช่เวลามากินนะเจ้าหมี
อ่ะ นี่ มันเป็นของฉันไม่ใช่ของแกนี่แน่
อ่า เอา
นี่แน่ของฉันนี่ไอติมไอติมสุดน่ารักนี่นี่นี่
นี่เจ้าหมีอะไรเนี่ย
นี่นี่นี่ไอติมหมี
แกจะมากินไอติมอะไรตอน เออ
ไอติมหมี ไอติมหมี
เออ นี่เจ้าหมี
ไอติมหมีไอ
แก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 
อ่ะ อ่ะ
แกดูด้านหลังสิ
อะไรล่ะ ไหน
เออ
ฮะ
นั่นมันกองทัพ skibidi นี่นานี่
อ่ะ
นี่
ไปออกไปออกไป
นี่ ฉันฉันฉันเอามาแล้วเนี่ยแกเอาไปเร็ว
ไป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 เร็วเร็วเร็วไปเร็วไปเร็วไอติมหมีไอติมหมี
เห็นแล้ว ข้างหลัง โอ้โห นี่อย่ามายุ่งกับเจ้าหมีนะนี่อย่ามายุ่งกับเจ้าหมีว้าว
นี่ ว้ายอย่าต่อตอไปโดนปิวไปไหนไป
นี่ฉันอยู่ข้างหลังแก
ไปเร็วเร็วเร็วไปเร็วไปเร็วไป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 
นี่ อย่าอย่านี่นะ เฮ้ยเฮ้ยหรือว่ามันตามไอติมแกเจ้าหมี
เร็ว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  อ่ะ
ไหนลองล่อด้วยไอติมสิ
อ่ะ ฉันไม่ล่อมันฉันไม่ให้ไม่ให้ของฉันของฉันนะไอติมอ่ะไม่แบ่งด้วย
ตามมาเป็นขบวนเลยเนี่ย
ไม่
ไม่
แกก็ไปซื้อเองดิโอ้ยไปซื้อเองเลย
ไอติมมีที่เดียวเหรอเนี่ยที่นี่
ไป ไปไปซื้อเองของฉันนี่มันของฉันไอ้
เวลาไอติมใส่วันเนี่ยเจ้าหมีอ่ะโอ้โห
ช่วยด้วย ไอ้ มันเป็นไอติมฉันฉันบอกไว้ก่อนเลยฉันไม่แบ่งใครทั้งนั้นเลยไอติมของฉันเชอรี่ของหอมอร่อยอร่อยอยู่ข้างบนด้วยบอกไว้ก่อนเลย
โอ้โห
ฮะ
นี่เดี๋ยวไหนบอกไม่ล่อมันไงแกล่อมันมานะเนี่ยเออ
ฉันไม่ได้ล่อมันซะหน่อยเป็นของฉันฉันไม่ให้แกหรอกบอกไว้ก่อนเลยไอติมแสนอร่อยของฉันไหน
โอ้โอ้เฮ้ยเจ้าหมีข้างหลัง เฮ้ย
โอ้โห โอ้
อะไรอ่ะ
ว้า
ว้าวว้าวโอ้โห
วเป็นไงล่ะเจอลูกพี่ของฉันนี่แน่
แสงอะไรอ่ะไหนปล่อยอีกรอบสิ
นี่แน่ แสง ปล่อยอีกรอบพี่ปล่อยอีกรอบทีวีแมน
เฮ้ย ว้าว
ทีวีแมนสุดยอดไปเลยเย
ว้าวลำแสงอะไรเนี่ย
้ เป็นไงล่ะดูทีวีฉันซะนี่ลำแสงเอ่ยเฉยบอกไว้ก่อนเลย
โอ้โห นี่แน่ตีมันเลยนี่ตีมันนี่
นี่แน่ ลำแสง
นี่
ลำแสงเอ่ยเฉย
ทีวีแมนกับบิ๊กทีวีแมนนี่นานี่นี่นี่
นี่ ไอ้
มัน stun ไปเลยดูสิ
ว้า วเป็นไงล่ะสว่างจ้าไปเลยนี่แน่
โอ้โหสุดยอดมากนี่ เจ้าหวี
ไม่แบ่ง
เอา
ไม่แบ่งไม่เอาไม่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 
เอา เดี๋ยว
ไม่แบ่งไม่
ทีวีแมนอยากกินไอติมเหรอ
นี่ไม่ต้องกิน
นี่แกก็แบ่งมันหน่อยส
ไม่ ไม่
ิ
ไม่หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดหยุด
เดี๋ยวทีวีมันต้องหยุดแกไม่ใช่หรอเจ้าหมี
สตรอเบอรี่หยุด สตรอเบอรี่หยุดเดี๋ยวก่อนสตรอเบอรี่หยุดหยุด
สตรอเบอรี่หยุด
กินรสสตรอเบอรี่หยุดสตรอเบอรี่หยุด
แกสั่งมันโอ้โห
โอ้โห
แสงจ้ามาเลย
โอ้
อะไรเนี่ย
ไม่ก็คิดว่า Stranger Things นะเนี่ย
เออผู้ส่องแสงสว่างนะครับ นี่เจ้าหมีแกก็แบ่งมันหน่อยสิ
ไม่แบ่งไม่เอาไม่แบ่งไม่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 
อ่า นี่เห็นไหมมันก็หิวเหมือนกันน่ะเจ้า
ไม่ ไม่ ไม่ไม่
โอ้โห
ช่วยด้วย
เดี๋ยว
เดี๋ยวฉันเดี๋ยวเดี๋ยวฉันแบ่งให้ฟอดหนึ่งก็ได้อ่ะไปจัดการมันก่อนไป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 
โอ้โหมาอีกแล้ว
ไปจัดการมันเลยจัดการมันเลยดีเด้
มือเรียบร้อย
เย้สุดยอดไปเลย TV MAN TV MAN สุดยอดไปเล
ดู
ย
บิ๊กทีวีแมนกับทีวีแมนนะครับประสานงานกันนะครับอ่ะ
ฉันก็วิ่งไป
อ้าว
อยู่ก็ต้องแบ่งไอติมให้มันดิจะหยุดทำไมอ่ะไปเร็ว
เอาแบ่งให้มันหน่อยสิดูสิมันหิวเออโอ้โห
ไม่เอา ไปกินคนเดียว
กินคนเดียวกินคนเดียว
โอ้ จะเดินตามมาทำไมอ่ะฉันจะกินไอติมคนเดียวฉันไม่แบ่งแกหรอกบอกไว้ก่อนเลย
นี่ นี่สรุปนี่ เราทำเนื้อเรื่องทีวีแมนหรือเนื้อเรื่องไอติมเนี่ยเจ้าหวี
เรื่องไอติมสตรอเบอรี่มีเชอรี่อยู่ข้างบนด้วยแล้วก็ใส่โคนอร่อย
โอ้ท่าทางจะหิวน่าดูเลยเจ้าหวี
ถ้าอยากกินแกก็ไปซื้อเองสิบอกไว้ก่อนเลยนี่ของฉันไปแล้วเนี่ย
อ้าว
ไอ้เหี้ยไอ้เดียวไม่เก่งหรอกบอกไว้ก่อนเลย
โอ้ไม่แบ่งเขาเลยเจ้าหวีเนี่ย เออ อะไรเนี่ย